สวัสดีครับไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆก่อน
สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นเครื่องเล่นนะคะผม
สุดยอดไหนสุดยอดทำไงผมมาเล่นซึ่งเนี่ยสุดยอดสุดยอดสองมือเลยเอาแล้วนะ
สุดยอดเลย หนึ่งสองสามวู้ นี่เอาใหม่เอาใหม่เด้
เอาใหม่เร็วๆมาใหม่เร็วๆเร็วๆเร็วๆขึ้นใหม่เดี๋ยวถ่ายไวถ่ายใหม่
อ เดินนี่เดินขึ้นบันไดไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้เดินขึ้นบันไดเดินขึ้นบันได
เดินขึ้นมาเร็วมาถ่ายใหม่เร็วเร็วเร็วถ่ายใหม่เร็ว
เร็วเร็ว
ขึ้นมาเร็ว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 เดี๋ยวถ่ายใหม่เร็ว
เอ
เร็วเร็วเร็ว
ครับ
ครับ
อาชีกำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ฮัลโหล
นั่งลงครับ เอานะครับไปเลยครับ
ไปเลยครับ ชีจับเร็วเร็วเร็วจับเร็วจับ
ไปเลยครับ
เร็วเร็วเก่งมากเล
เอาใหม่ครับเร็วครับเอาใหม่ถ่ายใหม่เร็ว
ย ไม่ถึงไม่ถึงไปนู่นครับ
มาทางนี้มาทางนี้
ไปนู่นไปขึ้นบันไดไปขึ้นบันได
มาทางนี้ต้องขึ้นทางหลังครับ ขึ้นทางนี้ไม่ได้ครับมันต้องขึ้นทางหลังลูก
อาชีขึ้นทางนี้ไม่ได้ลูก
ขึ้นทางนี้แล้วลื่น
นั่น
เดี๋ยวหัวฟาดแล้วหน้าฟาดลงไป
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นเห็นไหมมันลื่นอ่ะนั่นสวัสดีครับไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆก่อน
สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นเครื่องเล่นนะคะผม
สุดยอดไหนสุดยอดทำไงผมมาเล่นซึ่งเนี่ยสุดยอดสุดยอดสองมือเลยเอาแล้วนะ
สุดยอดเลย หนึ่งสองสามวู้ นี่เอาใหม่เอาใหม่เด้
เอาใหม่เร็วๆมาใหม่เร็วๆเร็วๆเร็วๆขึ้นใหม่เดี๋ยวถ่ายไวถ่ายใหม่
อ เดินนี่เดินขึ้นบันไดไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้เดินขึ้นบันไดเดินขึ้นบันได
เดินขึ้นมาเร็วมาถ่ายใหม่เร็วเร็วเร็วถ่ายใหม่เร็ว
เร็วเร็ว
ขึ้นมาเร็ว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 เดี๋ยวถ่ายใหม่เร็ว
เอครับ
เร็วเร็วเร็วครับ ครับ
อาชีกำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ฮัลโหล
นั่งลงครับ เอานะครับไปเลยครับ
ไปเลยครับ ชีจับเร็วเร็วเร็วจับเร็วจับ
ไปเลยครับ
เร็วเร็วเก่งมากเล
เอาใหม่ครับเร็วครับเอาใหม่ถ่ายใหม่เร็ว
ย ไม่ถึงไม่ถึงไปนู่นครับ
มาทางนี้มาทางนี้
ไปนู่นไปขึ้นบันไดไปขึ้นบันได
มาทางนี้ต้องขึ้นทางหลังครับ ขึ้นทางนี้ไม่ได้ครับมันต้องขึ้นทางหลังลูก
อาชีขึ้นทางนี้ไม่ได้ลูก
ขึ้นทางนี้แล้วลื่น
นั่น
เดี๋ยวหัวฟาดแล้วหน้าฟาดลงไป
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นเห็นไหมมันลื่นอ่ะนั่น
หนึ่งสอง สาม สามแล้วสี่ ห้าเอานะครับนั่งลงครับ เอาแล้วนะครับ
เดี๋ยวครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
อีกหนึ่งที
อีกหนึ่งอ่ะ หนึ่งจับ
หนึ่งสอง
เอาแล้วนะมองดิมอง
จับเร็วจับดีๆ
จับดีๆเลอะนะ
หนึ่งสองสาม ฮู้ เก่งมากเลย Let's go.